เม้นสั้นก็ไม่ได้บางทีกำลังเม้นอยู่เอาเลยมาก่อนเลยมาก่อนกูยังเม้นเสร็จอีกเป็นอะไรหรอทำไมเธอถึงไม่เม้นให้ฉันหรอเธอแบบว่า
บอกว่า
เธองอนอะไรโอ้ดิ่งเปล่า
ช่วงนี้เธอ มีเพื่อนกลุ่มใหม่แล้วใช่ไหมเธอลืมฉันไปแล้วใช่ไหม
ใหญ่นึกออกป่ะบางทีเจนแท็กไป
เออนึกออกไหม
กับแม่
เวลาแท็กแล้วพอมันขึ้น seen อะ seen แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นในการตอบโต้ตอบ
อ่า
ซีเซล
โอ้โหอยากพบแพทย์ทางเลือกเลยอะ
โอ้ยหัวใจเจ็บหัวใจเจ็บ
เขาว่าเป็นคนที่แบบว่าถ้าเขาโพสอะไรนะแล้วถ้าเราอ่ะคือเราอ่ะ
เหรอ ไม่ react
คือเฟิร์นอาจจะเป็นคนที่กดไลค์บ้างถ้าชอบจะไม่ใช่เป็นคนกดไลค์ทุกอันที่
เออ
feed ผ่านคือว่าถ้าเจนแต่งอะไรเงี้ยกูเข้าใจมีไหมคือกูจะเป็นคนที่ไม่ได้กดไลค์ทุกรูปอ่ะก็เป็นคน
เออเออ อืมอืม
เธอพูดกูมึงกับเขาเธอสนิทกับเขามากกว่าฉันเหรอ
ดูบ้าง ฉันก็ได้ฉันขอโทษฉันออกรายการทีวี
อ๋อแต่ว่าฉันไม่พี่เธอเธอก็ไม่เรียกฉัน
เออ
ใช่ไม่ได้พี่
อ่า
โอเคใช่ใช่
ฉันก็รู้สึกว่าฉันจะเป็นคนที่กดไลค์เฉพาะที่ชอบอ่ะ
อ่ารูปที่
เออเออ
เนี้ยแต่ว่าของพี่สีอ่ะไม่ได้ต้องกดไลค์ทุกรูปแม้ว่ารูปนั้นจะไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้
เหรอ
ผ่านทำอะไรมันจะต้องตีล่ะ
มี หรือขายของ
หรือเป็นอะไรง่ายๆไปแล้วเออ
เป็นรูปอ่ะหมูร่นเค็มก็ต้องกด
ก็ต้องกด
หมูร่นเค็มก็ต้องกด
แม่ทำนะเว้ยแม่รวนเหนื่อยมากจะไม่ให้ความสนใจหรอก
เออเออ
น้ำปลาหวานก็ต้องกด
ไม่แล้วรู้ได้ไงว่าเขายังไม่แบบเขาอาจจะยังไม่ได้หยิบโทรศัพท์
เช็ค
เขาดูเขา
อ่ะ
โกรธเช็คว่า
ขึ้นเลยเขาขึ้นเลย
คือเขาว่าอยู่ในโหมดที่ว่าเรารักถูกไหมคนรักจะโดนเช็ค
เคยโดนเช็คไหม
แล้วพอเขาเช็คแล้วเขาพอเขารู้ว่าเราไม่กดเขาจะยังไงเขาจะยังไงมั้ย
สมมติว่าอ่ะแค่กดไลค์ก็ได้แต่ไม่เม้นสมมติว่ากดไลค์ก็ได้แต่ไม่ได้เม้นคือว่าอ่ะกดไลค์แล้วกดไลค์แล้ว
เออเออ
คือก่อนอันนี้คือพยายามกดไลค์ให้เขาตลอดเลยก็พยายามว่าเห็นแล้วนะแต่ไม่ได้เม้นบางรูปก็ไม่รู้จะเม้นอ่ะหมูเล่นเค็มมึงเม้นอะไรอ่ะ
น่ากินจังมันต้องบอกน่ากินจังไม่ได้
หมูเล่นเค็มอ่ะ น่ากินจังเขาไม่ชอบนะ
ไม่ชอบเหรอ
น่ากินจังคนที่จังแบบว่าไม่ซื้อ
คือแกนอีกตอน
นะ
แล้ว
น่ากินจังไม่ได้
ไม่ได้
เธอสังเกตไหมเวลาที่ว่าอวยโซเชียลอวยอันนั้นน่ะฉันไม่ติดกับดัก
แล้วเนี่ย
สวยจังเลยน่ากินมากเลยจ้ะ
ส่งหัวใจอย่างเงี้ยได้ไหมไม่ได้
ใบตองถ้าน่ากินมากเธอ add ไลน์แล้วเธอสั่งเลยฉัน happy
ถ้าในเรื่องของคอมเมนต์เดี๋ยวมีพูดอีกเพราะว่าอ่ะสมมติว่าไม่เม้นอ่ะสมมติว่าดอกแรกคือ
เออเออ
เธอเสียงก็ดังขึ้นมา
ใช่เขามีโอกาสเขามีช่องไฟเขามีช่องไฟ
เออเลย เดี๋ยวดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มดื่มกาแฟดื่มกาแฟดื่มกาแฟ
ดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนดอกแรกคือกดหัวใจกดไลค์
ยังไง
อ่า
ก่อนแต่ไม่เม้น
อ่า
มาเลยมาเลย
เออ
ยังไง
พิมพ์ใต้รูปนั้นเลยแท็กกูด้วย
ว่า
เธอเป็นอะไรจ๊ะ ครอบครัวเธอมีปัญหาหรือเปล่าทำไมเธอถึงไม่เมนฉัน
จำที่ไทย
ไม่ไปถามใน DM ด้วยนะถามมันหน้ารูปนั่นแหละ
แล้วบางทีอ่ะถาม
หน้าปิดเลย
ถามข้างล่างอะแท็กมันอะ
รูปเลยถามรูปนั้นเลยแล้วแท็กเลยแล้ว
เฮ้ยนี่มันเซตชื่อฉันเป็น notification
อ่า
มันดีดขึ้นหน้าจอมัน
ต้องเห็น
ต้องเห็น
อ่า
ถามมันเลย
แล้วบางทีอ่ะคือบางทีกูกดไลค์อยู่ยังเมนไม่
ทำงาน
เออ
เสร็จเพราะว่าอะไรเวลาเมนให้เขาเมนสั้นก็ไม่ได้
เออ
เออ
ต้องเมน3บรรทัดขึ้นไป
คือสามย่อหน้า
กูเมนสั้นไม่เมนปะ
แล้วเคยเขียนเนื้อเพลงไหม
อ่ะแต่กลัวเป็น
เขียนเป็นเนื้อเพลงแทนอะไร
<laughs>
เคย
อย่างเงี้ย
บาง
search เพลงคนลำไยแล้วส่งไหม
ทีก็ไม่รู้จะเมนอะไร
อ่า
เออ
กดหัวใจเป็นรูปเป็นอีโมติคอนหัวใจหรือว่า
อืม
เออ
เป็นรูปแบบว่าเล่น
เป็นสติกเกอร์ต่างๆอะไรเงี้ยเออเออเออ
บางทีนึก ไม่ออกว่าจะอะไรบางทีแบบว่ากูทำงานอยู่อ่ะเม้นสั้นก็ไม่ได้บางทีกำลังเม้นอยู่เอาเลยมาก่อนเลยมาก่อนกูยังเม้นเสร็จอีก
บอกว่า
เป็นอะไรหรอทำไมเธอถึงไม่เม้นให้ฉันหรอเธอแบบว่า
เธองอนอะไรโอ้ดิ่งเปล่า
ช่วงนี้เธอมีเพื่อนกลุ่มใหม่แล้วใช่ไหมเธอลืมฉันไปแล้ว กูก็บอกว่ากูก็ส่งไปเลยเพราะว่าพิมพ์อยู่พอดีก็เลยแบบต้องเป็นข้อความที่แบบจริงแต่สมมติรูปทีอย่างเงี้ย
เออ
สมมติรูปทีต้องเป็นอย่างนี้ไม่ได้เลยรูปทีนี่คือต้องห้ามนะรูปทีนี่คือต้องเม้นแบบว่าอะไรสักอย่างให้มันดูมี
ไม่ได้เลย
story แล้วต่อต้องต่อ
ต้องตอบได้
ถ้าเป็นรูปทีสมมติเป็นรูปทีก็จะต้องแบบว่า ทีน้าเฟิร์นรักทีนะน้าเฟิร์นพี่รอที่อยู่อยากไปหาที่จังเลยคือต้องเป็นโอ้โหต้องเป็นแบบ
ชื่น
หลังๆก็จะเป็นทีโอปป้า
แล้วเขาตอบนะเขาตอบนะ
ตอบตลอด
ซาลังเฮทีหน้าเหมือน JB เลย JB ตอนโตคือทีเลยต้องยาวแบบว่าต้องยาวอย่างนี้เลย
แล้วถ้าเกิดคุยต่อเนื่องแล้วเราหยุดไปอ่ะ
ก็ไปต่อในไลน์เลย แม่ยายแกไปทำไมถ่ายไปอ่ะ เธอขาดตอนเหรอ
ตอนได้ไงอ่ะ
คือมันอะถ้ามันทำงานถ้าถามมันว่าเธอขาดตอนเหรอแต่ถ้าเราทำงานเราขาดตอนได้นะถ้าว่า
ห้าม
รอสิเอาเธอรอแป๊บนึงฉันทำงานอยู่แต่ถ้ามันขาดตอนกูจะโดดสะพานแล้วนะ
เออ เอาเราเป็นแกนเอาเราเป็นแกน
คนนี้ก็เคยโดนนะแต่ว่าไม่ได้บอกเขาเพราะว่าเขาไม่ได้สนิทมากนึกออกปะ
เออ แต่ต่อไปนี้เดี๋ยวจะต้องไปตอบภาวะภาวะ
ไอ้ใช่ก็คือเคยบอกพายไก่ว่าคนนี้เขาน่ารักนะชอบติดตามคือใน story เขามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบช่วงสะพานแดงอะไรนะช่วงตึกแดง
ตึกแดง
ชอบมากชอบพวงมาก ชอบพวง
มีเรื่องอีปองเรื่องนึง
ใช่
ทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวค่อยเล่า
สะกิดเหรอเขาสะกิดมาเหรอเขาอ่ะมาพูดเขาสะกิด
เล่าก่อนแล้ว
ก็เลยยายก็
ทีเขาสะกิดตอนขายของ
ทำไมก็เลย
เลยพูดคุยไปใน DM ว่าโอ้ตลกจังอีนี่ตอบน้อยพยางค์เดียวกูเลิกคบเลยกูบอกว่า
หรอหรอ
โอ้ตอบน้อย
มีครั้งหนึ่งกูอ่ะอีปองว่า
เจนพี่เสียเจน
แม่บางทีทอนเงินอยู่ทอนเงิน
แล้วไม่แบบบางที ยายนึกออกป่ะบางทีเจนแท็กไปเวลาแท็กแล้วพอมันขึ้น
กับแม่
seen อะ seen แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นในการตอบโต้ตอบ
ซีเซล
โอ้โหอยากพบแพทย์ทางเลือกเลย
โอ้ยหัวใจเจ็บหัวใจเจ็บ
ทางเลือก
อยากพบแบบอยากโทรหาหมอเอที่พามากเลยอะว่า
ฝังแอม
ฉันเสียใจมากๆฉันชอบเขามากเหมือนเนอะป่ะเหมือนเราเคยชอบพี่ก้อง
จัดกระดูกอย่าไปจัดกระดูก เออ
แล้วส่งไปแล้วพี่ก้องอ่านแล้วพี่ก้องไม่ตอบอยู่โอ้โห
ซีเซลมันดิ่ง
แล้วเราชอบเขามากนะ
มีครั้งหนึ่ง
ลดเลยยายตอนนี้เหลือ 10% ก็คือก็
หล่อโซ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 
มา
ทำไม
ไม่มี
โซโซ
มีครั้งหนึ่งทำไมมี
ครั้งหนึ่
ต้องทำยังไงอย่าง
ครั้งหนึ่ง
งไปถ่ายรายการกับมึงรู้สึกว่าจะศึก12ราศี
นี้แนะนำหน่อย เออ เออ
แล้วอีปองแต่งตัวเยอะมากฉันก็ลง story แบบว่าปองแต่งตัวอะไรจะไม่ถ่ายแล้วนะคือก็ลง story ไอปองอ่ะ เขาเหมือนกับไป
ตัวใจจะมา
ทักมึงหรือไปเม้นรูปหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วมึงอ่ะเพิกเฉยเขา
เข้าใจไม่ได
พิมพ์มาเลยเขาโทรเลยแก
้
ซีดีพวงอ่ะเขาไม่สนใจฉันเลยเขาไม่ดี
เขานิสัยดีปะ
เขาไม่ดีเธอเลิกคบเขาเลยนะเธอถ่ายรายการอยู่ตอนไหนอ่ะเธอถ่ายรายการอีกนานไหมเธอเลิกคบเขาเลยนะ
บังคับไปเรื่องคบเลยเหรอ
unfollow เลยนะเธอ mute สิเธอ mute เขาสิ
จะ unfollow เขาเลยเขาไม่น่ารักเธอ
เขาไม่น่า ฉันว่าตัวจริงกับที่เราเห็นในจอมันไม่เหมือนกัน
เธอตอนนี้เธอถ่ายไปกี่เทป
ตอนนี้เขารู้จักกันอยู่
ได้ช่วยด้วยอย่าอบรมสิ
แล้วเขาครึ่งวันมาครึ่ง
อี
อบรมกันนี่ต้องอบรมเธอนะคะ
วันอ่ะคือกูอ่ะ คือไป12ราศีอ่ะมัน4เทปใช่ไหม
ผิดหวังมากอีพวก
จะไป 4เทปใช่ไหมเขาโทรมาประมาณเทป2และกำลังจะขึ้นเทป3เธอเทป2ขึ้นเทป3แล้วใช่ไหม
ปกติไม่โทรนะต้องเป็นเรื่องแบบ
เธอเทป2ขึ้นเทป3แล้วใช่ไหมโอเคเธอยังมีเวลานะอีก 2เทปเธออย่าไปเล่นกับเขานะ
เธออย่าไปเล่นกับเขานะ
ยังพอมีเวลา เธอยังพอมีเวลานะอีก2เทปเธออย่าไปเรียกเขานะ
แม่มา
นี่เธอรู้ไหมเวลาอาจารย์รักถามอ่ะเธอจะตอบราศีเขานะเธอจะตอบราศีเขานะเธอตอบราศีคนอื่นมีใครมาบ้างอะวันนั้นมีใครมาบ้างอะเธอตอบ
อย่าไปพูดถึง
ราศีทงทงไปเลยเธอตอบราศีม้าออนภา
กูเหลือมึงคนเดียวแล้ว กูเหลือมึงคนเดียวอะไรอีกวะ
ไม่หนูขอโทษที่หนูทำให้แม่รู้สึกอย่างงั้น
มึง กูปวดฉี่อ่ะ
เออเขาเป็นอย่างนั้นนะมึง
หนูขอแก้ตัวใหม่เดี๋ยวถ้าหนู
เออไม่ได้นะมึงรู้เลยนิสัยเขาแล้วอะ
คือกดละ กดอะไรไม่ได้หัวใจไม่ได้แล้วต้องมีการโต้ตอบโต้ตอบแต่ถ้านึกอะไรไม่ออก
เอ อ
พิมพ์สั้นไม่ได้
จริงๆถ้านึกอะไรไม่ออกจริงส่งเนื้อเพลงคุณลำไยได้ไหมคือเป็นคือเนื้อเพลง
เออ เออ
ไม่ได้เธอ
เลย
ไม่ได้เป็นกอบวางกอบวาง
ตอบไม่ตรงคำถามอ่ะเธอตอบไม่ตรงคำถามอ่ะเธอทำสดๆเธอทำส่งๆไปที
เพิ่งถาม
จับได้
แต่งเป็นกลอนแล้วกันสมัยนี้แต่งเป็นกลอน